สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับ ไปคัดที่เด็ดกันเหมือนเช่นเคยนะครับในฟุตบอลในคืนวันเสาร์นะครับ ก็วันนี้นะครับคู่เอกแน่นอนเลยศึก เอฟ เอ Community Shield นะครับ เอาแชมป์พรีเมียร์ลีกพบกับแชมป์ เอฟ เอ ครับนั่นก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะที่เวมบลีย์นะครับเป็นโล่การกุศลนะก็เป็นสัญญาณว่าเริ่มละฤดูกาลใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นเกม เอฟ เอ Community Shield ก่อนแล้วเดี๋ยวพรีเมียร์ลีกเตะ week หน้านะครับเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นะครับอ่ะความสนุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยแหละนะครับบรรยากาศเดิมๆของบอลลีกของบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ เอ่อ แน่นอนนี่คือคู่ชิง เอฟ เอ คัพด้วยที่แมนยูนั้นชนะไปได้ ซิตี้ก็อยากจะล้างแค้นแหละอืมแต่ว่าวันเนี้ยอืมเป๊ป กัวร์ดิโอล่ายังขาดนักเตะเยอะนะครับพวกตัวที่เล่นในยูโรรอบท้ายๆอ่ะยังไม่ได้กลับมารายงานตัวกับทีมนะอย่างฟิลโฟเดนคายวอลเกอร์นะครับ เอ่อหรือว่าคนอื่นๆอีกหลายคนเลย เอ่อโรดรี้อย่างเงี้ย อืมไอพวกเล่นรอบลึกๆอะครับยังยังยังจะขาดไปเท่ากับวันนี้ซิตี้เนี่ยขาดหลายคนเหมือนกันนะครับแต่ที่มีอยู่คือเออร์ลิงฮาลันด์นั้นนำทัพมาเลยนะครับก็พร้อมลงทะลวงตะข่ายนะครับแล้วก็พวกตัวรุกวันนี้ก็น่าจะเป็นแจ็คกริลิช นะครับเอ่อเบร์นาโดซิลวานะครับหรืออาจจะเป็น ออสการ์บ๊อบอีกรายเพราะว่าก็ยังมีตัวเจ็บนะฮะยังมีตัวเจ็บด้วย อย่างเชมิโดกูนี่ก็ยังยังยังไม่แน่นะครับเอเดซอนนี่ก็ไม่แน่ นะครับ ส่วนยูไนเต็ดเองนะแมนยูไนเต็ดก็ไม่ได้สมบูรณ์พร้อมนะครับเลนี่โยโรประกาศตัวใหม่แน่นอนเจ็บ พักไปสามเดือนแล้วก็ราสมุสฮอยลุนก็เจ็บไปพร้อมๆกัน นะเจ็บจากเกมอุ่นเครื่องเกมเดียวกันนะครับ แล้วก็วันนี้แนวรุกก็จะนำโดยมาคัสแรชฟอร์ดบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับกองหน้าอาจจะเป็น อาจจะใช้เจดอนซานโชเล่นหน้าเป้าหรืออาจจะเป็นบรูโน่หรืออาจจะเป็นกองหน้าตัวใหม่อย่างโจชัวเซิร์กเซ่นะครับ เป็นไปได้หมดเลย ก็ มีแนวโน้มนะที่ที่แมนยูอาจจะสู้ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า ซิตี้เนี่ยอย่างที่บอกเขาหมายมั่นปั้นมือครับมามาล้างแค้นซะหน่อยนะครับแล้วก็ ถ้าสังเกตนะแมนซิตี้เนี่ย แพ้ในคอมมิวนิตี้ชิลด์มาสามฤดูกาลติดแล้วนะครับ ปีที่แล้วแพ้ จุดโทษให้กับอาร์เซนอลนะครับปีก่อนนั้นแพ้ลิเวอร์พูลย้อนกลับไปอีกสามปีก่อนนั้นแพ้เลสเตอร์นะครับผมว่าเป๊ปอ่ะเขาไม่อยากจะรักษาโมเมนตัมแบบนี้ไว้หรอกนะยังไงต้องพยายาม เอาจริงอย่างเต็มเต็มที่ที่สุด ผมฉะนั้นผมเชื่อวันนี้ ซิตี้ จะมาแบบตั้งใจเล่นเลยนะครับแล้วเออร์ลิงฮาลันด์มันเห็นคนอื่นเล่นยูโรมาเห็นอะไรเงี้ยคือคนมันอยากยิงประตูอะครับอืม ผมว่าแมนยูไม่รอดวันนี้ชอบแมนซิตี้มากกว่าอ่ะลองดูครับ เชื่อว่าแมนซิตี้ชนะแล้วชนะเกินกว่าหนึ่งลูกด้วยเชียร์ทีมเรือใบสีฟ้าครับฝากไว้หนึ่งตัวนะครับขอให้โชคดีทุกท่านและดูบอลมีความสุขนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ